การรำครั้งนี้นะคะ ก็เตรียมตัวมาแค่วันเดียวค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือ ถ้าเป็นภาพที่ออกไปอ่ะก็คือเป็นภาพว่าเฮ้ยมีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งและเราเนี่ยรำแก้บนให้ศาลพระพรหมกับไอ้ไข่ สอง คนที่มากราบไหว้หรือคนที่ นับถือบูชาสายนี้อยู่แล้ว แล้วมากราบไหว้หรือมาไหว้ไข่ ถ้าสำหรับพลอยพลอยก็คิดว่าเอ้ยเหมือนพลอยเป็นการส่งบุญต่อ ให้เขาไปทำบุญกันแบบนี้จะได้มีบุญมีกุศลหนุนนำประมาณนี้ค่ะ มังกรฟ้าของเรานะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ มันเกิดจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยราคาตกลงมาก และลอตเตอรี่ก็ไม่มีคนซื้อเลย เราก็เลยคิดแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา เพื่อให้ยี่ปั๊วแต่ละคนเนี่ย จากที่เขาขายไม่ได้อะค่ะ เขาก็มาร่วมสแกนกับเรา พอมาร่วมสแกนปุ๊บแล้วเขาก็จะได้ user ไปขาย กลายเป็นว่าจากที่เขาขายไม่ได้ กลายเป็นว่ายอดเขาก็ขายขึ้นได้เรื่อยๆ ตอนนี้ยอดนะคะ ประมาณ ห้าแสน กว่าใบแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่สามกับมังกรฟ้ามาค่ะ แต่ว่าไม่ขอเอ่ยนามแล้วก็ไม่ขอให้ใครเห็นหน้านะคะ เพราะว่าเขากลัวเป็นยุยญาติเยอะค่ะ โอ้โห เรื่องนี้ เรื่องนี้นะคะ เราจะไม่มีคดีเรื่องครูปรีชาเลยนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่กับโทรศัพท์ของคุณนะคะ คนที่จะเอาไปได้นะคะ ถึงจะเอาโทรศัพท์คุณไปตอนรับเงินนะคะ ก็ไม่โอนให้อยู่ดีค่ะ เพราะว่าสลิปกับชื่อต้องตรงกัน อ่า คุณต้องส่งบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพื่อให้เทียบเคียงว่าชื่อกับสลิปเนี่ยตอนที่ซื้อมาตรงกันหรือเปล่า เราถึงจะโอน ตั้งแต่ทำมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาหกเดือน ไม่เคยมีการร้องเรียนเลย แม้แต่ครั้งเดียวว่าไม่ได้รับเงิน อ่า เพราะมังกรฟ้าของเรานะคะทำงานอยู่บนความซื่อสัตย์มากๆ ยังไงก็ขอบุญขอบารมีนะคะ ขององค์พระพรหมแล้วก็ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ให้แม่พลอยเนี่ยได้รำแก้บนรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยให้กับลูกเพจของชาวมังกรฟ้าทุกคนค่ะ แม่พลอยก็จะรำอย่างเงี้ยทุกงวดทุกงวดไปไม่เหนื่อยเลยค่ะ จิบจิบมากนี่เนาะตื่นตีห้านอนตีสามไม่เหนื่อยเลยค่ะ